Lovestory เรื่องวุ่นๆของหนุ่มนักรัก ซีซั่น 3 กับเรื่องปาฏิหาริย์รักครั้งสุดท้าย พาร์ท 5 นัทขอบคุณนะ เราเองก็ต้องขอบคุณพีทเหมือนกัน ถ้าไม่มีพีทก็คงไม่มีเราในวันนี้ เราต่างยิ้มให้กัน และแน่นอนว่าผมพยายามจำรอยยิ้มของคนตรงหน้าเอาไว้ รอยยิ้มที่ว่าจะเห็นสักกี่ครั้งมันก็ทำให้ผมยิ้มตามไปด้วย แต่หลังจากนี้ ผมคงไม่มีโอกาสได้เห็นมันอีกแล้ว ตลอดทั้งวัน ผมใช้เวลาอยู่กับนัททำสิ่งที่เราเคยทำ หรือแม้แต่สิ่งที่เราอยากทำด้วยกันมาตลอด ฟังดูมันอาจเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากทำ เพราะหลังจากนี้ ผมคงไม่มีโอกาสนั้นอีกต่อไป เวลาล่วงเลยถึงตอนเย็น ผมยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่มันก็ต้องสะดุดเมื่อมีเสียงคนมาเคาะที่หน้าประตูบ้าน ตอนแรกที่ได้ยิน ผมแอบตกใจอยู่เหมือนกันว่าใครมาหาผมในเวลานี้ จนนัทที่นั่งอยู่ บอกให้ผมลุกขึ้นไปดู และพอเปิดออก ผมก็ต้องแปลกใจเมื่อเจอกับพ่อของตัวเอง ปกติท่านจะไม่ค่อยมาที่บ้านหลังนี้เท่าไหร่ เนื่องจากที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัว แถมมันยังเป็นบ้านที่ผมกับนัทรักมาก แต่เมื่อท่านมาหา ผมเองก็ไม่รอช้าที่จะให้ท่านเข้าไปด้านใน หลังจากเดินเข้าไปด้านใน สายตาของพ่อก็มองสำรวจข้าวของภายในบ้านอย่างละเอียด เหมือนท่านนั้นกำลังสำรวจอะไรสักอย่าง จนกระทั่งเดินไปหยุดที่ห้องนั่งเล่นด้านใน ลูกทำอะไรอยู่หรอ นั่งดูทีวีอยู่นะครับ ผมตอบราวกับมันเป็นเรื่องปกติ ก่อนสายตาจะหันไปมองนัทนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ดูเหมือนการมองครั้งนี้จะมีแค่ผมเพียงแค่คนเดียว พอคุณพ่อยังคงมองไปรอบๆราวกับหาอะไรสักอย่าง จนกระทั่งสายตาคู่นั้นหันกลับมาทางที่ผมยืนอยู่ มีอะไรหรือเปล่าครับ ลูกอยู่กับใครอ่ะ พอได้ยินคำถามนั่นทำให้ผมเข้าใจแล้วว่า การมองไปรอบด้านนั้น คือการมองหาใครสักคน แต่ใครคนนั้นน่าจะเป็นนัทที่นั่งอยู่ตรงโซฟา พ่อหมายถึงนัทใช่ไหมครับ พอชื่อของนัทถูกเอ่ยขึ้นกระทั่งพ่อถึงกับหน้าซีดไปทันที เขานั่งอยู่ตรงนั้น ผมชี้ไปยังโซฟาด้านหน้า ซึ่งเป็นจุดที่นัทนั่งอยู่จริงๆ แต่จุดที่ผมบอกนั้นเป็นเพียงแค่พื้นที่ว่างเปล่าสำหรับพ่อ เพราะท่านไม่เห็นเหมือนอย่างผม พีท นายกำลังทำให้พ่อกลัวนะ นัทที่นั่งเงียบเอ่ยขึ้น และแน่นอนว่าคนที่ได้ยินมีเพียงแค่ผมคนเดียว รู้แล้ว ผมตอบกลับ ก่อนจะหันไปมองพ่อที่ตอนนี้ยังคงมีอาการไม่ต่างไปจากเดิม นั่นลูก คุยกับนัทอยู่ใช่ไหม ครับ ผมตอบตามตรง พีท นี่ลูกไม่ได้ป่วยใช่ไหม น้ำเสียงนั้นดูสั่นเครือ ซึ่งผมก็เข้าใจในทันทีเลยว่าสิ่งที่พ่อพูดถึงนั้นคืออะไร การเสียคนรักแบบไม่ทันตั้งตัว มีแต่จะทำให้คนที่อยู่ข้างหลังต้องเกิดอาการเสียใจ บางคนสามารถทำใจยอมรับกับเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าไม่ก็อาจจะเศร้าเสียใจจนเกิดภาวะซึมเศร้า หรือไม่ก็เกิดอาการหลอนจนเห็นอะไรไปเรื่อย ซึ่งมันก็เหมือนกับที่ท่านกำลังมองผมว่ากำลังเห็นภาพของคนรัก ทั้งที่มันไม่มีอยู่จริง ผมไม่ได้เป็นอะไรจริงครับ ผมยืนยัน แต่พ่อว่าลูก พ่อครับ ผมไม่เป็นอะไรจริงๆ ผมยังคงยืนยันคำเดิม ผมยังปกติทุกอย่าง และทำให้พ่อถึงกับถอนใจไม่เห็นผมนั้นดื้อดึงแบบเดิม พ่อเป็นห่วงแกนะพีท พ่อเดินเข้ามาหาและดึงผมเข้าไปกอด สัมผัสนั้นให้ผมได้รู้ว่าเขาเป็นห่วงผมไม่อย่างที่บอกจริงๆ ผมเข้าใจครับ แต่ผมขอเวลาอีกนิดได้ไหม เวลาที่ผมอยู่กับนัทเป็นช่วงเวลาสุดท้าย พีทเอ้ย พ่อไม่น่าให้ลูกกลับมาเลยอ่ะ มือหนักของพ่อลูบหัวผมอย่างอ่อนโยน และผมเองก็ยังคงกอดพ่อเอาไว้จนแน่นเช่นกัน และเมื่อผมคลายอ้อมกอด ผมกลายไปมองนัทที่นั่งอยู่ สายตาคู่นั้นยังคงมองผมไม่ต่างไปจากเดิม ผมสัญญา เมื่อถึงเวลาผมจะกลับไปหาพ่อ ดูก็รู้ท่านเจ็บปวดที่เห็นลูกเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับ และยอมเดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบๆ และพอที่เสียงประตูที่ปิดลง ผมทรุดลงไปกองกับพื้น นารีบตรงเข้ามาแล้วกอดผมเอาไว้ แต่ดูเหมือนสิ่งที่ผมสัมผัสได้นั้นจะต่างไปจากทุกครั้ง แม้ตอนนี้นาจะมากอดผมเอาไว้ แต่ผมกลับไม่รู้สึกการโดนสัมผัสแต่อย่างใด แต่พอผมยกมือขึ้นไปคว้านั้นเอาไว้ ก็ต้องตกใจ เมื่อมันทะลุผ่านไปอย่างง่ายดาย ทั้งที่ปกติเรานั้นจับตัวกันได้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมพยายามคว้าร่างนั้น แต่ว่าจะทำยังไง สุดท้ายก็ไม่ต่างจากเดิม ร่างนั้นค่อยๆจางลง จนตอนนี้กลายเป็นร่างโปร่งแสงที่อยู่เบื้องหน้า สงสัยคงถึงเวลาแล้วอะ ไม่สินัทไม่พูดแบบนั้นน่ะ นัทจะทิ้งเราไปจริงๆเหรอ จากที่คิดว่ายอมรับการจากไป แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ยิ่งเห็นร่างนั้นจางลง หัวใจของผมกลับบีบรัดแบบสุดๆ น้ำตาไหลรินอาบแก้มทั้งสองข้าง พร้อมกับมือที่พยายามคว้าเขาตรงหน้า แต่มันก็ได้แค่ความว่างเปล่าที่กลับมา พีท เราต้องไปแล้วนะ ไม่เอาสินะ ไม่เอา หลังจากเนี้ยใช้ชีวิตเพื่อเราด้วยนะ รอยยิ้มสุดท้ายของนัทส่งมาให้ก่อนที่สุดท้ายพื้นที่ตรงหน้าของผมนั้นจะไม่เหลืออะไรให้เห็นอีก ผมปล่อยโฮออกมาสุดตัว พร้อมกับร่างกายที่สั่นเทาไปด้วยความเสียใจ ตอนนี้ผมไม่มีนัทอยู่ข้างกายอีกแล้ว เพราะหลังจากนี้เขาจากผมไปตลอดกาล <laughs> เสียงสะอื้นของผมยังคงดังไปตลอดทั้งคืน จนสุดท้ายความเพลียที่สะสมมาก็ทำให้ผมได้หลับลงไป ผมลืมตาขึ้นมาอีกที รู้สึกได้ว่าตัวเองนั้นกลับมาอยู่บนเตียงแล้ว และด้านข้างของผมเองนั้นก็คือพ่อที่กำลังมองผมด้วยสีหน้าเป็นห่วง ทันทีที่ผมลืมตา พ่อก็เข้ามาเช็คอาการ และก็ต้องรู้สึกโล่งอกเมื่อเห็นผมนั้น อาการปกติดี โอเคไหมลูก พ่อนัดไปแล้ว พ่อรู้แล้ว แม้จะไม่เข้าใจว่าพ่อรู้เรื่องนี้ได้ยังไง แต่ท่านก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ จนเมื่อได้อ่าน มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าทำไมท่านถึงรู้เรื่องนี้ แม่ของนัทฝากพ่อมาบอกว่า นัทไปลาเขาเหมือนกัน แม้จะรู้สึกเจ็บปวด แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้นัทจากผมไปแล้วจริงๆ และสิ่งที่ผมได้รับมานั้น ก็เป็นอีกสิ่งที่ให้ผมได้เข้าใจว่านัทไม่เคยลืมผมเลยสักนาที จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นช่วงที่ผมนั้นไปต่างประเทศ และมันเป็นช่วงที่นัทกำลังป่วยหนัก จนรู้ตัวเองว่าไม่อาจรอผมกลับมาได้ ก็เลยเขียนมันขึ้นมา และพอได้อ่าน มันก็ทำให้ผมได้ร้องไห้ออกมาเสียงดัง ถึงพีท หากได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าตอนนั้น เราคงจากโลกนี้ไปแล้ว เรารู้ว่าเป็นเรื่องที่เจ็บปวด ที่เราต้องจากกัน แต่เราอยากให้พีทได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เรารักพีทมาก รักจนไม่อาจรักใครได้อีก และมันจะเป็นแบบนั้นตลอดไป รัก นัท คุยกันท้ายเรื่องนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับปาฏิหาริย์รักครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นเรื่องที่ใช้เวลานานมากในการแต่งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกเรื่องที่รู้สึกเจ็บปวดกับการตายของตัวละครมากเลยนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงใช้เวลานานนะครับ แต่เรื่องหน้าไอรักสัญญาว่าจะไม่จบด้วยน้ำตาแบบนี้อีกแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันกับ Love Story เรื่องวุ่นๆของหนุ่มนักรักซีซั่น3ในเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ